คุณเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตรงหน้า อาจเคยเกิดขึ้นแล้วในอีกโลกหนึ่ง เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าฉากนี้เคยเห็นแล้ว ทั้งที่มันเพิ่งเกิด นี่คือปรากฏการณ์ลึกลับที่เรียกว่าเดจาวู หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นสัญญาณจากชาติที่แล้ว หรือความทรงจำจากภพก่อนที่หลุดลอดเข้ามา แต่นักวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายที่ต่างออกไป ว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากการแหลกเล็กๆ ของสมอง โดยที่ระบบความจำระยะสั้นกับระยะยาว เกิดการประมวลผลคลาดกันชั่วขณะ ผลก็คือสมองเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเป็นความทรงจำเก่า จึงรู้สึกเหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่นั่นก็แค่ทฤษฎีหนึ่ง อีกทฤษฎีที่น่าสนใจคือ เรากำลังสัมผัสกับเหตุการณ์จากโลกคู่ขนาน ที่ตัวคุณในอีกจักรวาลหนึ่ง เคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วจริง ๆ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เดจาวูที่ชัดเจนที่สุดตอนไหน เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ ชอบเรื่องดวงกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ